สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
นี่
อืม
ภารโรงประจำโรงเรียนผมครับ
ครับ จากนอตเตอร์ซิตี้ครับ
หนองสำเภาซิตี้ เดี๋ยวนี้
ส่งเขาประกวด
เอ่อ เดี๋ยวนี้คือได้ยินข่าวว่าบ่กล้านอนโรงเรียนอีพ่อ
ครับอ่าช่วงนี้ก็เป็นรูปยันๆอยู่เพราะว่าเฉียวมวยมาจดจ้องต้นไม้ยุ่งอยู่ครับ
ไสต้นใด
หลายต้นอยู่ครับทั้งทั้งหลังอาคารหลังสูงน้ำครับยันเขามาลัก
โอ้อา โอ้เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ เด้อ
ครับผม
เออ หลายอยู่แม่นบ่
หลายอยู่หลายต้นอยู่
โอ้ มันก็ แล้วเพิ่นอยากได้ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ครับผม
อันนี้มันก็เป็นตาย้านอยู่
ก็บ่กล้านอนผู้เดียวเนาะครับเนาะ
โอ้ อย่าไปนอนเถาะ
เขามาหลายคนเขามาหลายคน <laughs> ครับ
<laughs> ช่วงนี้เป็นจั่งใด
ช่วงนี้สำบายดีอยู่ครับ เป็นห่วงบ่เขามาเพ่นพ่านไปไดไม่อยู่ค่าไม่ยุ่งไม่
อืม อื
ต่างๆนั่นล่ะครับ
ม โอ้ เป็นจั่งซั้นติ
ครับผม มันเหมือนต้นใหญ่แล้วครับ
ต้นใหญ่หมดแล้ว
ครับเหลือแต่ต้นน้อยเขาเลยบ่มาสนใจครับ
โอ้ ก็เลยบ่เข้ามาหาเจ้า
ก็เลยบ่เข้ามาแล้วเดี๋ยวนี้
ก็ ก็เลยบ่ได้เฝ้าโรงเรียนคือเก่า
ครับผม
อันนี้เว้าเรื่องต้นยูงเดะครับ
ครับผม
ต้นยูงมันต้นต้นใหญ่ใหญ่อยู่นี่ก็หายไปแล้ว
ต้นไม้ยุ่งไม้ยุ่งครับ หายแล้วครับหายแล้ว
สาเหตุมันหายญ้อนหยัง
หายย้อนเฉียวมวยมันลักครับ <laughs>
<laughs> ปล่อยเพิ่น
เออจักสิว่าจั่งใดครับ
เออ ๆ ๆ ๆเนี่ยเว้า
เห็นใจเนาะครับเนาะโอ้ย
ครับผม
บ้านโล่งกับผู้เดียวพื้นที่มันก็กว้างก็รกแหน่ธรรมดาเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
ค่อยเฮ็ดไป
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวนี้เงินเดือนเลาหลายแล้วเดะอืม
อ่าแต่กี้ห้าพันครับ นอนอยู่โรงเรียนก็ย้านครับ
ห้าพัน เดี๋ยวนี้เท่าใด
<laughs> เดี๋ยวนี้แปดพันสี่ครับ
เออ ก็พอได้ใช้เนาะโอ้ดีๆ
<laughs> ครับผม
ๆ ๆ ดีกว่าข้อยเด้อ
ครับ
ข้อยบ่ บ่มีรายได้เดะต่อเดือนนี้
ครับผม
เอาเอานี่ล่ะครับ
อ่า ครับผม
คุณ